สวัสดีครับทุกคนวันนี้แอดอยู่ที่ใบหยกนะครับมากินห้องอาหารชั้น 79 เป็นอาหารจีนบวกซีฟู้ดบรรยากาศดีวิวดีมากๆนะครับและเป็นบุฟเฟ่ต์ไม่จำกัดเวลาด้วยกินได้ตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มครึ่งเลย ที่แอดมารีวิวเนี่ยเพราะเขาปรับเมนูใหม่นะครับซึ่งปกติจะเป็นอาหารจีนเพียวๆเลยนะ ตอนนี้ก็จะมีซีฟู้ดเข้ามา เป็ดปักกิ่งเขาก็จะแล่มาใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับหนังกรอบๆนะแนะนำว่าให้กินทันทีนะครับบุฟเฟ่ต์คนละ 1,250 นะครับรวมน้ำแล้วไม่มีบวกๆจ้า วันนี้แอดกินมาเกือบครบเลยนะครับเดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันทีละเมนูทีละ station นะ มาถึงใบหยกสกายเนี่ยเรามาที่ล็อบบี้ชั้น 18 ก่อนนะครับแล้วขึ้นลิฟต์ไปชั้น 79 เลย ซึ่งมากินที่เนี่ยเราสามารถขึ้นไปชมวิวชั้นดาดฟ้าได้อยู่แล้วนะโซนแรกก็จะเป็นติ่มซำนะครับนึ่งมาร้อนๆนะมีทั้งหมูแดงหมูหันหมูกรอบนะครับแล้วก็เป็ดปักกิ่งเราสามารถสั่งพนักงานได้นะครับว่าเอาอะไรบ้างเอาน้อยเอามากแจ้งได้เลยจ้าโซนนี้ก็จะเป็นพวกข้าวหน้าต่างๆนะครับแต่ละตัวก็จะน่ากินแบบนี้เลยนะ ส่วนก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมีทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูและก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับวันนี้แอดสั่งเป็นตัวเกาเหลาเนื้อนะครับเขาก็จะเอาเนื้อไว้ด้านบนนะครับแล้วค่อยๆราดน้ำซุปร้อนๆลงไปแบบนี้เลยจ้าเนื้อก็จะนุ่มกำลังดีเลยนะครับหรือว่าถ้าใครชอบให้เนื้อสุกกว่านี้เนี่ยก็ให้พนักงานลวกให้ได้จ้าและที่ใบหยกเนี่ยแอดชอบอย่างหนึ่งนะครับพนักงานที่เนี่ยพูดจาดีบริการดีมากๆเลย ในส่วนของซีฟู้ดก็จะมีทั้งแบบนึ่งและแบบย่างนะครับเราสามารถเลือกสั่งได้นะแล้วให้มาส่งที่โต๊ะแอดก็สั่งเป็นหมึกย่างกับกุ้งแม่น้ำนะครับแล้วก็สั่งปูมาอีก 3 ตัว และที่สำคัญนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่อร่อยนะรสจัดจ้าน มีให้เลือกหลายแบบนะครับแบบเผ็ดเนี่ยคือเผ็ดเลยนะ อร่อยดี มันเป็นอะไรที่ฟินมากๆนะครับซีฟู้ดเนี่ยกินกับน้ำจิ้มแซ่บๆเนี่ยกินได้เพลินๆเลยหมึกก็ย่างมาดีนะครับไม่เหนียวส่วนปูก็ยังเนื้อแน่นไม่เละนะแต่อาจจะไม่ได้เนื้อหวานมากนะครับแต่แค่นี้ก็คุ้มแล้วจ้าส่วนกุ้งแม่น้ำผ่าน่ากินมากๆนะครับเยิ้มๆแบบนี้เลยซึ่งขนาดกุ้งก็จะคละๆกันนะครับวันนี้แอดสั่งมาหลายตัวเลยนะมีทั้งเล็กกลางใหญ่เลยจ้าเอามากินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้นะบอกเลยว่าฟิน ซึ่งนอกจากกุ้งแม่น้ำผ่าย่างมาแบบนี้นะครับจะมีแบบกุ้งแม่น้ำที่กินคู่กับราดหน้านะหรือผัดไทยก็มี ซึ่งเมนูพวกนี้เราสามารถสั่งกับพนักงานได้นะครับแล้วพนักงานก็จะเอามาเสิร์ฟที่โต๊ะหนึ่งชั้นก็จะไม่ได้ใหญ่มากนะครับดังนั้นน่ะรอไม่ได้นานจ้าเมนูในส่วนนี้เป็นเมนูที่เราต้องสั่งกับพนักงานนะครับสั่งได้ไม่อั้นนะยกเว้นตัวหูฉลามนะครับได้คนละที่แอดก็สั่งไปตัวสเต็กแกะกับสเต็กแซลมอนมากินด้วยนะ ถ้าใครมานะแนะนำว่าให้มาเร็วเลยนะครับมาตั้งแต่6โมงนะจะได้นั่งกินยาวๆถึง3ทุ่มครึ่งเลย ในส่วนนี้ก็จะเป็นหม้อไฟนะครับเขาจะมาตั้งไว้ให้ที่โต๊ะเลยนะ แล้วเราก็เลือกหยิบวัตถุดิบเอง แต่วันนี้พนักงานบอกว่าเดี๋ยวหนูจัดมาให้นะครับแอดก็เลยบอกว่าจัดมาเลยจ้า จะบอกว่าจัดมาได้สุดจริงนะครับอลังการมากๆเลยนะ แบบนี้เลยแต่กินยาก แนะนำว่าค่อยๆใส่ก็ดีแล้วนะครับจุดเด่นของร้านนี้อีกอย่างเขาจะมีรถเข็นแบบนี้นะครับเขาจะเข็นไปรอบๆชั้นนะ ไปเสิร์ฟที่โต๊ะได้เลย จะมีกลุ่มของซีฟู้ดอาหารจีนนะครับพวกพาสต้าต่างๆนะหรือขนมหวานก็มีตัวนี้ก็จะเป็นพวกของทอดนะครับแล้วก็สลัดต่างๆนะ แต่แอดไม่ได้หยิบมาเลย บอกเลยว่ามากินยังไม่ครบทุกเมนูเลยนะ ตัวพายเป่าฮือก็อร่อยนะครับเขาก็จะตักเสิร์ฟใหม่ๆตอนที่สั่งเลยนะครับ ใครชอบกินข้าวหยกเนี่ยร้านเขาทำมาได้ดีแบบนี้เลยนะ ตัวขนมปังก็มีหลายแบบนะครับ ตัวนี้ที่เห็นจะเป็นขนมปังปิ้งกระเทียมเขาว่ามีเนยมาให้ด้วยนะครับ แอดก็ทาลงไปแบบฉ่ำๆแบบนี้เลยจ้าโซนนี้ก็จะเป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับ มีทั้งซูชิซาชิมินะครับ โรต่างๆก็มี หรือถ้าใครชอบกินเป็นวากิวนะครับ มีซูชิวากิวด้วยนะ เขาจะ burn ใหม่ๆ แบบนี้ทุกคำเลย ซึ่งวันนี้แอดก็จัดมาเป็นซาชิมินะครับ เป็นปูอัดนะแซลมอนแล้วก็ทูน่าจ้า แซลมอนก็เนื้อแน่นหวานดีนะครับ มาดูในส่วนของของหวานกันบ้างนะครับ เห็นว่านี้ก็จะเป็นเครปนะสไตล์ฝรั่งเศสนะครับที่เขาว่ามา พนักงานก็จะใส่เนยลงไปนะครับ แล้วก็วางด้วยแป้งเครปนะ แล้วก็ใส่ไส้ต่างๆ ลงไปแบบนี้ เรียกได้ว่าเข็นรถมาทำโชว์ข้างๆโต๊ะนะ ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบ หลังจากทำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาจะตักไอศครีมลงไปลูกนึงแบบนี้นะครับ เอาไว้กินคู่กับเครปจ้า อีกเมนูที่คนชอบกินนะครับก็จะเป็นสาคูแคนตาลูป มาในเกล็ดน้ำแข็งแบบนี้เลยนะครับ ได้ความสดชื่นไปอีกแบบ พวกเค้กต่างๆก็น่ากินนะครับ แต่แอดไม่ได้ตักมาเช่นกันจ้า พอแอดมากินของหวานในโซนเนี้ยซะส่วนใหญ่นะครับ บอกเลยว่าจุกๆ ก็จะเป็นพวกขนมต่างๆนะครับ แล้วมีผลไม้สดนะข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวมะม่วง เต้าหวยน้ำขิงนะครับ บัวลอยน้ำขิงก็มีจ้า วันนี้แอดก็สั่งไปทั้งหมดประมาณ 3 เมนูนะครับ สั่งเป็นข้าวเหนียวมะม่วง มะม่วงอ่ะเขาปอกใหม่ตลอดเลยนะครับ มะม่วงเนื้อหวานฉ่ำเลย กินคู่กับข้าวเหนียวและกะทิดีเลยจ้า นอกจากนี้แอดก็จะสั่งเป็นตัวข้าวเหนียวทุเรียนมาด้วยนะครับ ซึ่งตัวข้าวเหนียวทุเรียนเนี่ยก็จะมีเนื้อทุเรียนแบบนี้มาด้วย แล้วก็จะมาปิดท้ายด้วยน้ำขิงนะครับ กินอะไรร้อนๆนะก่อนจบ สั่งเป็นเต้าหวยน้ำขิงนะครับ เราสามารถบอกความหวานได้นะ เพราะเขาว่าเติมน้ำตาลไปทีหลัง น้ำขิงก็จะออกกำลังดีนะครับ ไม่ได้เข้มข้นเผ็ดร้อนมาก มากินคู่กับตัวเต้าหวยแล้วปาท่องโก๋กรอบๆจ้า หรือถ้าใครชอบกินเป็นผลไม้นะครับ ก็จะมีผลไม้สดให้ตักด้วยนะ น่ากินมากๆ เป็นบุฟเฟ่ต์อยู่ชั้น 79 นะครับ ซึ่งกินชั้นนี้เราสามารถขึ้นไปชมวิวชั้นดาดฟ้าได้ เป็นบุฟเฟ่ต์มื้อเย็นนะครับ กินได้ตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มครึ่งเลยไม่จำกัดเวลา ที่สำคัญมีทุกวันด้วยนะครับ ยังไงมาลองกันจ้า